สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุพามาดูที่ดินตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เอาใจท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินเปล่านะคะสำหรับที่จะสร้างบ้านหรือประกอบกิจการเอง ติดภูเขานะคะ ใกล้กับเขื่อนขุนด่านเพียง หก กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนหลักสาริกานางรองเพียง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเลยค่ะ นี่ค่ะ แปลงที่อุบอกก็คือแปลงนี้เลยค่ะ เป็นที่ที่ปรับให้เนี่ยค่ะ เจ้าของพร้อมขายนะคะโฉนดคุดแดงค่ะ ขนาดสามไร่สองงานนะคะ ที่สำคัญนะคะ ข้างๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ก็คือด้านข้างของแปลงของเราเนี่ยค่ะ ติดภูเขาค่ะ ภูเขาแบบกว้างๆเลยเนี่ยค่ะภูเขาเนี่ยสองร้อยเมตรนะคะ เป็นภูเขาแล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านขึ้นแนวเขาหมดเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจได้มากมายเลยนะ เพราะว่าจะเห็นเลยว่าภูเขาอะค่ะ อยู่ข้างหลังเทือกเขาเลยเนี่ยค่ะ เขาใหญ่เนี่ยค่ะ เห็นเขาไหม แล้วก็มองเห็นสันเขื่อนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มองเห็นคำว่าเขื่อนขุนด่านเลยนะคะ นี่ อันนี้อุถ่ายจาก iPhone เนาะ ถ้ามาดูคือจะชอบมากๆเลยแปลงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าทางเข้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงที่นี้ก็คือจะเป็นทางเข้าที่ติดกับถนนสาริกาทางรองนะคะ เส้นสามศูนย์สี่เก้าค่ะ หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยค่ะ รถก็คือจะวิ่งขวาเข้ากรุงเทพนะคะ วิ่งซ้ายก็คือไปน้ำตกสาริกา เขื่อนขุนด่านนะคะ อันนี้ก็คือจะไปบ่อตกปลาแล้วก็ไปสนามกอล์ฟรอยัลฮิลนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมุ่งหน้าไปสนามกอล์ฟรอยัลฮิลค่ะ ท่านที่มองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านหรือทำกิจการขนาดสามไร่สองงานนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะติดกับภูเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็นทางคอนกรีตค่ะ อันนี้จะเป็นถนนยกสาธารณะห้าเมตรนะคะ เป็นคอนกรีตค่ะ ซึ่งก็มีเพื่อนบ้านที่เป็นพื้นที่จับจองนะคะ เขาก็ยกบ้านอยู่ตีนเขาแบบนี้เลย ทั้งแถบเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นภูเขา มีต้นทุเรียน ลองกองลำไย มะยงชิดนะคะ เป็นบ้านสวน ตรงนี้ใกล้สุดก็จะมีเป็น ส้มโอนะคะ กล้วยค่ะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ขนาดสามไร่สองงานนะคะ นี่หลักเขตนะคะ สีแดงตรงนี้ค่ะ เดิมที่ดินก็จะไปตรงนู้นแต่เจ้าของยกให้สาธารณะนะคะ ถนนคอนกรีตที่เพิ่งสร้างเลยนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถนนนี้กว้างห้าเมตรนะคะ มีไฟฟ้าสามเฟสหน้าแปลงนะคะ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะให้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เราอยู่ติดเขาเลยนะคะ เป็นที่ดินติดเขา ติดถนนคอนกรีต ติดถนนลาดยาง รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ยกบ้านขึ้นนะคะ ติดภูเขา ค่ะ นี่ก็คือ หลักเขตความกว้างของแปลงนะคะ ที่เมื่อกี้อุ้ยยืนอยู่ตรงโน้นมานะคะ ค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศ ภูเขาลูกนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังแปลงนะคะ ก็จะเป็นสวนกล้วยของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ เจ้าของฝากขายนะคะ ที่ดินปรับแล้วนะคะ เข้ามา เป็นเจ้าของใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ สวยมากๆนะแปลงนี้ ในแปลงก็จะมีเป็นพวก อ่าไม้ ตรงนี้ต้น คูนนะคะ ต้น ชลเขาเรียกต้นอะไรนะชัยพฤกษ์ไหมต้นคูน ค่ะ เป็นที่ดินอยู่ในชุมชนใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ น้ำตกวังตะไคร้สาริกานางรองนะคะ สนามกอล์ฟรอยัลฮิลค่ะ ใกล้สุดก็คือสนามกอล์ฟรอยัลฮิลนะคะ ไปตรงนี้เลยค่ะ ดินดีมากๆเลยนะคะ จะมาทำสวนก็ได้นะคะ หรือจะมาเปิดเป็นกิจการห้องพักรีสอร์ทโฮมสเตย์หรือเป็น เขาเรียกอะไร อ่า เอ่อ adventure ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ในนี้ก็จะมีต้นตะแบก ต้นคูน ต้น มะรุมขี้เหล็ก ต้นมะขาม ต้นไผ่นะคะ นี่ ค่ะ เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หันหน้าเข้าหาภูเขาแบบนี้แล้วก็ ด้านกว้างของถนนเนี่ยค่ะ ติดกับแนวคอนกรีตเลยนะคะ เพื่อนบ้านที่ขึ้นอยู่ก็คือเป็นเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ตีนภูเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ สวนเงาะ ค่ะ อยู่ข้างหลัง ผลไม้รวมค่ะ นี่ ร่มรื่นนะคะ เจ้าของยกแปลงขายเพียงไร่ละสี่ล้านสองแสนบาทนะคะ อันนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ขนาดสามไร่สองงานยกแปลงไร่ละสี่ล้านสองแสนบาทเลยนะคะ อ่าอันนี้เจ้าของเขาก็มาปรับเกลี่ยพื้นดินนะคะ ต้นที่กำลังแบบ แข่งกันงอกงามนี่คือต้นผักโขมนะ เนี่ย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเลยนะคะนี่อร่อยเลยเนี่ย สวยๆเลยนะคะ ดินดีนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใช่หน้าดินนะคะผักโขมนี่จะไม่ขึ้นเลยนะคะเนี่ยดินร่วนซุยมากๆเลยนะคะ นี่ นี่เพื่อนบ้านมาเก็บไปใช้ประโยชน์ กินกับน้ำพริกได้เลยนะคะ หูเข้ามาตรงนี้กว้างมากๆเลยนะ ขนาดกำลังพอดีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะการซื้อที่ดินนะคะก็พยายาม อยู่ติดภูเขาก็ต้องแลกด้วยความว่า เออต้องถมนะอันนี้คือไม่ต้องถมแล้ว นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะ ค่ะตอนนี้อู้อยู่ตรงกลางแปลงที่ดินนะคะเป็นที่ดินขนาดสามไร่สองงานนะคะ ห่างจากถนนหลักสี่เลนสาริกานางรองเพียงหนึ่งร้อยเมตรนะคะเข้ามานะคะด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะประมาณสามสิบสามเมตรนะคะ ส่วนด้าน ยาวนะคะก็คือจะเป็นแนวยาวมาตามถนนคอนกรีตนะคะซึ่งกับขนานกับภูเขาลูกนี้เลยนะคะซึ่งเพื่อนบ้านนะคะเขาก็จะใช้พื้นที่เป็นสคนะคะก็คือครอบครองสิทธิ์นะคะสร้างบ้านอยู่อาศัยอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่เป็นแนวอยู่ภูเขาอยู่ข้างหลังนะคะเนี่ย ส่วนที่ของเรานะคะก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะถัดมาก็คือเป็นที่ดินของเราเลยนะคะ เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมค่ะข้างหน้าเป็นภูเขานะคะแล้วข้างหลังก็ เป็นภูเขาล้อมรอบนี่คือเขาใหญ่เลยนะคะข้างหลังเราก็คือเป็นน้ำตกสาริกานางรองวังตะไคร้เขื่อนขุนด่านนะคะแล้วก็เขาใหญ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ในชุมชนนะคะ สามารถที่จะมาทำอะไรได้บ้างนะคะแปลงนี้ก็เดิมเป็นสวนผลไม้นะคะเจ้าของก็ ตัดแบ่งขายให้นะคะก็จะเป็นแปลงนี้เลยนะคะ เนี่ยที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีเป็น พวกไม้ป่านะคะไม่ว่าจะเป็นต้นตะแบกต้นคูนนะคะ ต้น หางนกยูงนะคะนี่พุทราป่านะคะ ต้นมะลุมนะคะ นี่ เป็นแปลงที่สวยนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่าที่อู้เดินอยู่เนี่ยก็คือเป็นต้นผักโขมนะ เนี่ยค่ะ ตอนเด็กอู้เคยแบบ ตัดให้หมูนะคะเลี้ยงหมูช่วยคุณตาคุณยายนะคะเลี้ยงเป็ดนะคะเอาไปต้มหอมมากใส่ลำนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็น ที่ที่เราจะสามารถมา ใช้ประโยชน์นะคะ ได้เลยนะคะท่านที่อยากได้ที่เปล่านะคะวิวเขาอยู่ในเมือง ที่ดินตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ยราคาประเมินสูงที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นแปลงที่ โล่งนะคะ ติด ถนน รอบแปลงเลยนะคะ สามด้านเลยนะ ด้านข้างนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นถนนนะคะ ด้านหลังเนี่ยติดกับสวนผลไม้ของเพื่อนบ้าน แล้วก็ภูเขาอยู่ข้างหลังเราเลยค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเงาะนะคะ มังคุด ส้มโอค่ะ ค่ะ ตอนนี้อู้เดินเข้ามาอยู่ที่ร้อยเมตรของด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแนวของเพื่อนบ้านยกบ้านขึ้นมานะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะว่าเห็นภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ อยู่ในชุมชนนะคะ เหมาะสำหรับทำธุรกิจทำธุรกิจค้าขายหรือว่าทำเป็นบ้านสวนนะคะ หรือจะถือเก็งกำไรก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้ที่ดินที่ราคาสูงที่สุดของจังหวัดนครนายกก็คือตำบลสาริกาค่ะ แหล่งท่องเที่ยวใกล้สุดก็คือแก่งสามชั้นนะคะขับออกไปปากซอยก็คือเลี้ยวขวาเข้าแก่งสามชั้นเลยนะคะ ข้างหลังอุ๊ที่ติดกับที่ดินเนี่ยค่ะ ก็คือทะลุซอยเข้าไปก็คือเป็นสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะไล่ลงไปเลยค่ะ ก็คือจะเป็นไฮไลท์ของนครนายกไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้นะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งตรงเนี้ยไปเขื่อนขุนด่านเพียง หก กิโลเมตรนะคะ ท่านที่ชอบสไตล์แคมปิ้งก็จะมีสวนลุงเล็กก็คือใกล้แปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ ขนาด สาม ไร่ สอง งานเจ้าของขายยกแปลงเพียงไร่ละสี่ล้านสองแสนบาทนะคะ สนใจนัดดูที่ดินแปลงนี้ติดต่อแม่อุ๊ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ